บ้านพี่สกล หนาวแล้ว อันนี้อยู่ติดถนนเลย
เอากาแฟเหรอ
นี่คาเฟ่ นี่เราได้มาแล้วกาแฟนะคะ คาราเมลมัคคิอาโต้ เดี๋ยวไปถ่ายกับป้าย นี่มีป้ายใหญ่เลย ตรงนี้กำลังสร้างอะไรอยู่ไม่รู้ ห้องน้ำ อันนี้ห้องน้ำ
มีภาพบอกภาพ
<laughs>
โอ้ยภาษาไทย
นี่
อืม อะไร
ห้วยไร่ครับ
ว่าเดี๋ยวมันไม่เห็นรูปกล้องห้วยไร่
2023 <laughs>
เอาใหม่เอาใหม่
คุณพ่อถ่ายรูปให้
หนึ่งสองสามเอาแล้ว
นี่ ตรงนี้เป็น สนามฟุตบอล เดี๋ยวไปดูเดินไปดูสนามฟุตบอล ใหญ่มาก นี่นะคะ สนามฟุตบอล กว้างมาก นี่ ตรงนี้เหมือนเป็นลานอะไรสักอย่าง แล้วก็มีป้ายตรงนี้ว่า ถนนคนหิวตรงนี้นะคะ ไม่รู้เขาจะทำอะไรกัน แล้วก็มีห้องน้ำ นี่ กว้างมาก ตรงนี้ก็เป็นสุดอีกด้านของสนามฟุตบอล นี่ ร้านนี้ก็เป็นที่นั่ง ข้างหลังร้านกาแฟ ร้านกาแฟอยู่ตรงนู้นเป็นสีขาวๆ อันนี้เป็นที่นั่งนะคะ มีเป็นซุ้มๆ กว้างมาก กว้างอยู่นะ แล้วตรงนั้นก็ห้องน้ำอยู่ตรงนู้น กว้างมาก ข้างหลัง เป็นสนามฟุตบอล กว้างมาก นี่นะคะ เดี๋ยว 10 14 15 เดี๋ยวเขาจะมีคอนเสิร์ตที่นี่ นี่ เป็นอาณาจักรเลย แต่ว่าตอนนี้เพิ่งเปิดนะ ประมาณ 9 โมง นิดๆ ก็จะเงียบๆหน่อย